รวยแน่นอนดีแน่นอนของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภที่มีดาวนำหน้าถึง3องค์เทพจากที่วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพระพฤหัสบดียกย้ายจากการกุมลัคนามาสู่เรือนกระดุมพระได้เงินได้ทองหยิบจับทำการสิ่งใดมีความเจริญก้าวหน้ามีการศึกษาต่อในต่างถิ่นแดนไกลได้ยศได้ขั้นได้ตำแหน่งเกินความคาดหมายชีวิตข้างหน้ามองไปแล้วความเจริญความสว่างนั้นรอคอยเราอยู่โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคไม่รวยข่าวนี้ไม่ดีข่าวนี้ไม่รู้จะไปดีข่าวไหนและดาวเจ้าเรือนสุภาที่ยกย้ายมาเป็น11แก่ลัคนาที่ราศีมีนในเรือนลาภะ พระเสาร์เป็น11ลาภคืนคงรณรงค์ก็มีชัยต่อสู้ไปมีแต่ชัยชนะขึ้นลงขึ้นศาลก็มีแต่ชัยชนะลาภผลมาสู่เจ้าชะตาและดาวพระราหูที่ยกย้ายกลับบ้านที่ราศีกุมสวนทางกับพระเสาร์แน่นอนจะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์พี่จะคำนวณโชคใหญ่ในชนสาถ้าองค์พระอสุรินต้องพระเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองได้มรดกหรือเงินประกันอีกจะมีการเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายตำแหน่งงานไปในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นมั่นคงขึ้นเพราะพระราหูที่ได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคมาสถิตในเรือนกัมมะอยู่เหนือศีรษะเจ้าชะตาเลยเพ่งตรงมาเลยเหมือนประกาศสิทธิ์ว่ามั่นคงแน่นอนดีแน่นอนรวยแน่นอนมีโชคมีลาภได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงเพราะถึงอย่างไรก็ดีท่านก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์ แต่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแดนไกลการเดินทางไกลอาจจะต้องพลัดบ้านพลัดเมืองหรือชีพจรลงเท้าอยู่บ้านไม่ติดเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารบินไปบินมาเดินทางไปเดินทางมาชีวิตจะอยู่รอดปลอดภัยและมีความเจริญรุ่งเรืองและในเดือนมิถุนายนเนี่ยนอกจากตำแหน่งดาวที่งดงามแล้วเนี่ยยังเรียงร้อยกันเป็นดวงมาลัยโยกอย่างสวยงามโดยมีลัคนาคุมผล มองไปข้างหน้าก็เจอแต่ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองความเจริญความสว่างทั้งในหน้าที่การงานการสอนเรียนเขียนอ่านเจอพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งดาวยงยศอังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีในเรือนของดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและยังเป็นเจ้าเรือนวินาศที่ดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา แต่อาจจะพบอย่างลับๆหรือยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยหรือไม่โปร่งใสในความรักครั้งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่รักเหลือเกินนะและเจอแน่นอนสวยด้วยนะผมยาวสรวยสวยเก๋ทีเดียวและมองไปข้างหลังก็เจอโชคลาภเงินทองการงานการติดต่อสื่อสารการทำสัญญาการเจรจาต่อรองมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะก็ในเดือนมิถุนายนก็ขอให้ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภโชคดีมั่นคงมั่งคั่งกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ